สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ไปงานแต่งเมื่อวานสองวัน วันนี้จัดการทำความสะอาดบ้านนะคะ มีเวลาอีกสามวัน นี่ นี่ เราทำข้างในพี่เหมือนทำข้างนอกนี่ ปัดกวาดเช็ดถูเก็บเก็บหม้อเก็บไห เนาะ เก็บ ก็เหลือพวกถ้วยจานก็ ไปเก็บใส่ตู้ไว้เนาะ ยังไม่ได้ทำ พี่เหมือนเขาก็เตรียมข้างนอก ยายก็ทยอยไปเรื่อยๆเออเดี๋ยวจะถ่ายอันนี้โอ้โหเมื่อวานเพื่อนๆเอ้ย ยายไม่เคยได้เพิ่งไม่เคยเจอ <laughs> ตอนแต่งตัวเองแต่งครั้งแรกเนาะยายแต่งครั้งที่สองแต่งครั้งแรกกับคนไทยเนาะ ก็มีการรับไหว้เดี๋ยวอยากจะจะเปิดให้ดูนะนึกว่ามันหมดแล้วสมัยนี้โอ้โหเพื่อนๆโอ้ย คนไม่มีเงินนี่ใต้พอดีเลย รับไหว้นะ ยายพรเจอ ห้าพันกว่าน้องชายอีก สองสามคนคนละห้าพันกว่ายายตาเจอไปสามพัน ต้องดูของเขาด้วยนะผ้าไหมอืมได้ยาย เปิดให้ดูนะ นี่พี่เหมือนเขาก็เก็บพวกนี้อืม อืม อืม แอบถ่ายแอบถ่ายก่อนกลับเยอรมันทำความสะอาด ยายเขาทำก่อนนะเพื่อนๆ <coughs> ในตู้แช่แข็งถ้า ดูก่อนถ้าไม่หมดก็จะเอาใส่เพราะว่าตู้นี้มันใหญ่เนาะเอาไว้ในนี้ เดี๋ยวค่อยเขากินหมดแล้วค่อยดึงปลั๊กออกแล้วให้ลูกชายทำความสะอาดเนาะ ยายขอทำก่อนเด้อไปเรื่อยๆ มีเวลาอีกสามวัน นี่พี่หมื่นเขาเก็บเรียบร้อยแล้วตรงนี้ พวกนี้ยายก็จะเอาไว้ในบ้านนี่ พวกนี้ก็จะไปไว้ในโรงรถเนาะ รอแต่จะล้าง ล้างไปก็อยังนั้นแหละเพื่อนๆเจ้าของไม่อยู่เนาะ เก็บไว้ในโรงรถหมดเลย เวลาทำกับข้าวแล้วทอดปลาให้กิน แล้วยายก็จะเก็บมะเขือเทศก่อน ทอดปลาไว้จะเก็บมะเขือเทศ นี่เสร็จแล้วนะคะ ปลาทอด กินกับมะเขือเทศ เก็บบ้านยังไม่เสร็จเลยมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน เก็บกาแฟรอบสุดท้าย เบาเบาเพื่อน หักกระชาย ขุดไว้วันนั้นยังไม่ได้ล้าง แบบไหนสวยอยากจะเอาไปด้วย
อ่าหัวอ่อนเนี่ย
นี่บอกหัวอ่อน
เอา นี่นี่
อืมอันนี้หัวแก่ใช่ไหม
เอา หัวที่มือเมียก็ใจก็ใจนี่ก็อ่อน
เอาไปด้วยทีนี้
เอออันนี้ก็อ่อนนี่แกเนอะไปนี่ หัวเก่า
เสร็จแล้ว ต้องไปผึ่งไหมยายเลือกไว้อย่างนี้มันไม่เน่าไหม
โย่ ก็เวียสงูก็เวียสงู ก็เวียเสริมหายเอียแล้ว